บริเวณหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาค่ายบางระจันที่สิงห์บุรี
ชาวบ้านบางระจันค่ะขี่ควายมาเลย
ทาตัวสีดำนุ่งโจงบางคนใส่เสื้อแดงถือดาบหอกขวานขี่ควาย ขี่ควายโพสท่าขึงขังตะโกน เหตุใดเจ้าจึงปิดกรุงศรี ชาวบ้านเดือดร้อน เพราะอะไรเหรอ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเขาจะปิดสาขาบ้านบางระจัน
ปิดสาขาที่บางระจันแล้วถ้าเกิดปิดจริงๆเนี่ยค่ะชาวบ้านจะต้องเดินทางไกลกว่า
ที่แบงค์จะมาเปิดสาขาที่เนี่ย
สิบเอ็ดกิโลเมตรไปทำธุรกรรมที่สาขาสิงห์บุรีมันไม่สะดวก
ตอนแรกก็มีหลายสาขามา
ตั้งคำถามทันทีว่าชื่อก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
เดิมนะครับที่แบงค์จะมาเปิดสาขาที่เนี่ย
นี่จะมาทิ้งกันอย่างนี้ได้ยังไง
ตอนแรกก็มีหลายสาขา
ชาวบ้านบางระจันไม่ยอมเป็นอันขาด
เดิมนะครับที่แบงค์จะมาเปิดสาขาที่เนี่ย ตอนแรกก็มีหลายสาขา เดือดร้อนนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะลำบาก ตระหนกตกใจ
นี่ฮะท่านผู้ชม คือ ถ้าปิดสาขานี้เขาจะเดินทางไกลเข้าไปที่ตัวเมืองสิงห์บุรี
สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
เออธนาคารเขาอาจจะเห็นว่าลูกค้าไม่เพียงพอเพราะตอนนี้มันเป็นออนไลน์เยอะใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโมบายอ่ะ อันนี้เกิดปัญหาขึ้นทันที ใช่ บ้านบางระจัน กรุงศรีอยุธยานี่เราอุตส่าห์ปกป้องเป็นด่านหน้า อ่าบอกให้ส่งปืนใหญ่มาไม่ส่งโอ้ไม่ใช่ดิ อันนี้คงจะหมายถึงว่าจะมาทิ้งชาวบ้านบางระจันได้ยังไง <laughs> อ่า